ทองคำเตรียมทดสอบ 34,800 อีกครั้งนะครับ ซึ่งณราคาตรงนี้เองเนี่ย มันจะขึ้นต่อหรือจะปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง และเหตุผลที่ทองคำขึ้นในครั้งนี้คืออะไร และเราควรระวังหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปคุยได้ในคลิปนี้ครับ
ทองลงต่อคิวซื้อไม่ทัน ทองขึ้นต่อคิวขายไม่ไหว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนึงครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ แล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าทองคำเองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งปัจจัยต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับว่าทำไมทองคำถึงปรับตัวมาอยู่ในระดับนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยทองคำจะปรับตัวในทิศทางไหนนะครับแล้วฝั่งไหนเนี่ยยังได้เปรียบในการเข้าซื้อทองคำอยู่ณปัจจุบันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผนการรับมือทองคำในระยะสั้นกลางยาวเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนเข้าสู่รายการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหา part แรกกันนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนนะครับ เราจะเห็นภาพเลยนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงสัปดาห์ที่ นี้เนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้เลยเนี่ยนะครับ หรือว่าตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเวลา week นี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เราเห็นเลยว่าหลายตัวเลขเนี่ยนะครับออกมาเป็นสีแดงสดเลยนะครับ ก็คือต่ำกว่าที่คาดการณ์ เกือบทั้งหมดนะครับ ในบางตัวเนี่ยนะครับก็คือต่ำกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยนะครับ อย่าง Consumer Confidence Core Durable Goods GDP นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว PCE เองก็ตาม นะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะครับมันบอกเป็นในนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าไอ้ในที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นเดียวกับที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นนะครับ เรามารีวิวทีละตัวนะครับ ตัวเลขบ้านที่ผ่านมาเนี่ยออกมาไม่ดีนะครับ Core Durable ให้ติดไว้ก่อน เดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึงเนาะนะครับ GDP นะครับ อันนี้มันเป็นตัวแค่ projection เนาะนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันออกตัวจริงมาเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือนหน้าเนี่ยก็ค่อยไปจับตามองอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าความหดตัวหรือว่าการขยายตัวที่ลดลงเนี่ยต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับ PCE นะครับ อันนี้ตัวเป็น Core PCE นะออกมาตามคาดนะครับ แต่น้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับ ส่วน PCE ธรรมดาเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ อยู่ที่ 2.6 หรือ 2.4% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจคือ ISM PMI นะครับ หรือดัชนีในเรื่องของการจัดซื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะล้อไปกับการบริโภค นะครับเราตอนนี้เองเนี่ยเราเห็นภาพในการบริโภคที่เริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยในเนื้อหากันต่อจากนี้ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่า ISM PMI วันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะออกมาเนี่ยน่าจะผลักดันราคาทองคำเนี่ย rebound ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไป test แนวต้านที่ 2,050 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย น่าจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่ามันมีการดีดขึ้นไปหลังตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะเป็นแนวโน้มโมเมนตัมที่ดีนะครับที่จะขายทิ้งไปก่อนนั่นเองครับ แล้วทำไมผมถึงบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่ทองคำปรับตัวลงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เรามาดูในตัวเลขสัปดาห์หน้ากันนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับในเรื่องของวันอังคารไม่ได้น่าสนใจมากนะแต่ว่าเราก็ต้องจับตามองในเรื่องของฝั่ง ISM ภาค สวิตนะครับ ตัวนี้เนี่ยการขยายตัวยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีนะยังไม่ได้น่ากังวลอะไรเท่าไหร่นะครับไอตัวที่น่ากังวลเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการบริโภคทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าค้าปลีกนะครับสินค้าคงทนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ วันวีคหน้านะครับตัวสำคัญเนี่ยแน่นอน ADP นะครับมีเฟดพูดนะครับแล้วก็มีในเรื่องของNon Farm Payroll ในวันศุกร์นะครับซึ่งน่าจะมีไลฟ์สดนะครับซึ่งไลฟ์สดวันศุกร์นี้นะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับน่าจะเป็นพี่ไฮนะครับอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้จะเป็นพี่ไฮไลฟ์คนเดียวนะครับฝากไปติดตามในรายการเขาด้วยนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของประเด็นข่าวกันดีกว่านะครับที่ผมบอกว่า ตัว PCE นะครับที่ออกมาล่าสุดเองเนี่ยนะครับเป็นตัว ผลักดันทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลล่าสุดที่ออกมาของ PCE เนี่ยออกมาอยู่ที่ระดับ 2.4% นะครับซึ่งออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ แล้วเราเห็นเลยนะครับว่าภาพของอัตราเงินเฟ้อ PCE เองเนี่ยหรือว่าดัชนีที่เฟดมักจับตามองถึงการบริโภคเนี่ยนะครับ มันปรับตัวลงทุกเดือนเลยเราเห็นไหมนะครับจาก 3% ลงไป 2.7 2.6 และล่าสุดออกมา 2.4 นะครับคือสถานการณ์แบบนี้เนี่ยตลาดกลับมองว่านะครับเงินเฟ้อที่ปรับตัวลงเนี่ยจะทำให้เฟดสามารถทำนโยบายที่ยืดหยุ่นขึ้นได้นะครับและอีกมุมมองนึงเนี่ยคือเขามองว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับทำให้เฟดน่าจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือการยุติ QT นั่นเองนะครับตลาดหุ้นก็เลยได้รับอานิสงส์ไปนะครับเรียบร้อยนะครับปิด NASDAQ ที่ Record High ไปที่เรียบร้อยเนาะนะครับซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยก็หนุนตลาดหุ้นรวมถึงทองคำด้วยเพราะว่า flow เงินของมันหรือ Money Supply เนี่ยดูน่าจะไหลกลับเข้าสู่ตลาด เรามาดูกันในเรื่องของ PCE ดีกว่านะครับที่ออกมา 2.4% เนี่ยถ้าเกิดเราแยกตามหมวดหมู่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเราจะเห็นเลยว่าในเรื่องของ PCE ในฝั่งบริการที่เป็นสีเทาตัวนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีอัตราในการเติบโตที่ดีอยู่นะครับเราเห็นเลยว่าในฝั่งบริการเนี่ยที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดตัวเลขเนี่ยนะครับในวันอังคารหน้าที่กำลังจะออกมาเนี่ยยังไม่ค่อยน่าจับตามองเท่าไหร่นะเพราะว่าน่าจะไม่ได้ส่งผลให้ทองคำเนี่ยมีแนวโน้มในการ ปรับตัว ขึ้นต่อนะครับเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะออกมาต่ำกว่าคาดนะครับน่าจะออกมาเท่าๆคาดหรือดีมากกว่าคาดด้วยซ้ำนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมมองว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้ามากกว่าที่เขาเรียกว่า goods นะครับหรือง่ายๆก็คือสินค้าการบริโภคนะครับซึ่ง goods เนี่ยนะครับหรือว่าสินค้าเองเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3หมวดหมู่นะครับเขาเรียกว่าสินค้าคงทนนะครับหนึ่งหมวดแรกเขาเรียกสินค้าคงทนหรือเรียกว่า durable good นะครับ durable good เนาะนะครับ แล้วก็มันมีกึ่งคงทนนะครับกึ่งคงทนเนาะกึ่งคงทน นะครับอันนี้เขาเรียกว่า semi durable goods นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยไม่คงทนนะครับเขาเรียกว่า non durable good นะครับซึ่ง3ตัวนี้เองเนี่ยมันแบ่งหมวดหมู่ในการ แจกจำแนกนะครับชนิดของสินค้าเช่น durable เนี่ยจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวก คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ machine อย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นสินค้าคงทนทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะมันอยู่จัดอยู่ในสินค้าคงทน automobile ด้วยนะครับก็จัดอยู่ในสินค้าคงทนนะครับกึ่งคงทนมันก็จะเป็นพวกที่แบบ เหมือนใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็หมดไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็แบ่งจำแนกได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าผมจะไม่ลง detail ยิบย่อยแล้วกันส่วนไม่คงทนเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกปากกา หรือว่าอะไรก็ตามเสื้อผ้าแบบเนี้ยนะครับที่มันจะต้องมีการ reuse มีการใช้ใหม่มีอายุการใช้งานที่แบบไม่ได้ยาวมากนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสินค้าไม่คงทนหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวสินค้าอะไรก็ตามที่ มันใช้แล้วหมดไปอ่ะเอาง่ายๆคือ มันไม่สามารถรักษาคุณสมบัติของมันได้หลังจากใช้งานนะครับมันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ใช้แล้วปุ๊บก็ยังรักษาคุณสมบัติได้เนาะนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับในเรื่องของสินค้ากู๊ดเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกมาเป็นหลายๆตัวนะครับอ่ะ order durable good เนี่ยนะครับติดลบนะครับอย่างที่บอกไปสินค้าคงทนนะครับ good and vehicle นะครับ recreational goods and vehicle นะอันนี้ก็ติดลบนะเป็นคงทนเหมือนกันอันนี้ก็เป็นคงทนนะครับอันนี้เป็น non durable good เห็นไหมในเรื่องของค้าปลีกนะครับอันนี้ให้ไปเจาะที่ค้าปลีกนะครับอันนี้เรื่องของ gasoline energy goods นะครับพวกพลังงานเริ่มปรับลงนะครับ motor vehicle นะครับ and part นะครับก็คือเป็นพวก เกี่ยวกับ part ของอุตสาหกรรมรถนะครับก็ปรับตัวลงนะครับเราจะเห็นเลยว่าอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรม ไม่คงทนเนี่ยนะครับปรับตัวลงหมดนะครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะมีผลต่อ2อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือ investment นะครับเราเห็นเลยว่าฝั่ง investment เนี่ยน่าจะต้องชะลอการลงทุนเกิดขึ้น นะครับ เพราะว่าการที่ตลาดพวกนี้เนี่ยมันปรับตัวลงเนี่ยนะครับในเรื่องของการผลิตเองก็ตามเนี่ยมันก็ต้องชะลอลงตามเพราะการบริโภคตามไม่ทันเนาะนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยของ non durable good เนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าคนมีศักยภาพในการซื้อน้อยลง เขาเรียกว่า purchasing power นะครับ อันเนี้ยมันปรับน้อยลงนะครับ น้อยลงลายมืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็ฟังที่ผมพูดไปเป็น part ละกันนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่มันตามมาเนี่ยคือเมื่อมันไม่เกิดการลงทุน มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ การจ้างงานนะครับ employ เนี่ยนะครับ employ เนี่ยนะครับ มันจะ drop ลงนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อมัน drop ลงเนี่ยมันก็จะมีผลกลับมาที่ purchasing power ก็คืออะไร คือมันไม่มี salary ไงนะครับ salary มันก็หายไปด้วยถูกไหมนะครับ คนก็กลับมา purchase สินค้าได้น้อยลง แล้วพอ purchase สินค้าน้อยลง มันก็กลับมาที่ว่ามันก็ แน่นอนนะครับอุตสาหกรรมมันก็ไปต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ มันก็จะไม่มีการขยายการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเองนี้เองเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะบอกว่าเป็นตัวในที่เราเริ่มเห็นสัญญาณแรกแล้วนะว่าตลาด ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะเข้าสู่คำว่า soft landing นะครับ soft landing เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลังจากเข้าสู่ soft landing เนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไร อย่างที่บอกไปไม่มีการลงทุน ไม่มีการใช้จ่ายนะครับสิ่งที่ตามมาคือ สภาพคล่องในตลาด หรือเขาเรียกว่า liquidity เนี่ยนะครับหรือว่าการใช้งานของเงิน หรือว่าเงินทุนที่มีการลงทุนเนี่ยมันจะหดตัวลงนะพอ liquidity หดตัวลงทำยังไงนะครับ มันก็ต้องใช้อะไร money นะครับ หรือว่าold money นะครับ old money เงินต้นก้นถุงต้นถังเนี่ยนะครับเข้ามาใช้จ่ายในเรื่องของเขาเรียกว่าสินค้าจำเป็นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าสัญญาณของ soft landing รวมถึงสัญญาณต่างๆ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งจะเห็นสัญญาณชัดเจนออกมาในรอบที่ผ่านๆมาเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ย หลังจากนี้สิ่งที่เราจะต้องจับตาตลาดเนี่ยแน่นอนครับค้าปลีกนะครับ retail นะครับ employment นะครับ unemployed นะครับ unemployed อันนี้เราต้องจับตามองนะครับ durable good นะครับ อันเนี้ย เข้าไปสู่การลงทุน อันนี้การบริโภคทั่วไป อันนี้การว่างงานนะครับช่วงนี้เนี่ยมันมี impact ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วสุดท้ายเองเนี่ยนะครับให้จับตาดูตลาด บ้านให้ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อคนไม่มีเงินจ่าย นะครับ ไม่มีงานทำไม่มีเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการ default เกิดขึ้นในตลาดนั่นเองครับ แล้วก็ตลาดบ้านเองเนี่ยค่อนข้างจะ bubble มากพอสมควรเลยทีเดียวในสหรัฐอเมริกานะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจกันแล้วนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผมว่าสัญญาณ soft landing เนี่ยกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ถามว่าทำไมตลาดตอนปัจจุบันนี้เนี่ยมันขึ้นต่อนะโอเคมันขึ้นต่อหลายคนคงมองว่าเฮ้ยตลาดเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันกำลังเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยนะมันก็เลยขึ้นต่อแต่สิ่งที่ผมจะบอกไปในชาร์ตเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ ที่สถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้มันกำลังเริ่มมีสัญญาณที่มันแย่ลงถูกไหมนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ actual เนี่ยนะครับมันออกมาแล้วว่ามันแย่ลงจริงนะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือ คนต้องสำรองเงิน ในการ บริหารธุรกิจนะครับซึ่ง Gold นะครับ cash รวมถึง หุ้นนะครับ asset ที่มันเป็นหุ้นเนี่ยนะครับที่เขาเอาไปค้ำประกันเนี่ยนะครับ อ่ะพวกนี้เนี่ยมันจะถูกเรียกว่าเป็น current asset นะครับ พวกนี้เนี่ย current asset เนี่ยมันเอาไว้บริหารสภาพคล่องระยะสั้นนะครับเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมันพอเดินได้ในช่วงสภาพคล่องมันขาด ตัวนี้เองมันจะถูกคงและขายทิ้งเพื่อแปลงเป็นเงินสดนั่นเองนะครับเพื่อแปลงเป็น cash นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าในช่วงแรกของการเกิด soft landing หรือเศรษฐกิจถดถอยถ้าข่าวมาจากการ expectation นะครับ ราคาสินทรัพย์มักจะปรับตัวขึ้นถ้าเกิดจากการ expectation นะ expect เนี่ยนะครับราคาสินทรัพย์จะขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่ actual มันออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับสินทรัพย์มันจะลงนะครับรวมถึงทองคำด้วยเพราะฉะนั้นในเฟสตอนนี้เองเนี่ยที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยเราอยู่ในช่วงนี้นะครับเราอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า in the future นะครับก็คือ future เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าณปัจจุบันนี้ถ้าถามว่าสินทรัพย์มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันดีต่อเราไหมมันดีนะเพราะว่าเราจะได้ขายในระยะสั้นก่อนแต่ถามว่าในอนาคตเนี่ยมันจะปรับลงไหมผมว่ามีแนวโน้มสูงมากใน หลักการทั่วไป ของตลาดสินทรัพย์ทางการเงินนะครับที่จะปรับตัวลงหลังจากเกิด soft landing จริงถ้าเราไปดูในวิกฤตทางการเงินในรอบที่ผ่านๆมานะไม่ว่าจะเป็นวิกฤต subprime วิกฤต .com วิกฤตอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับหรือว่าวิกฤตหนี้สินวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยนะครับรวมถึงโควิดด้วยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเมื่อสภาพคล่องในตลาดทางการเงินขาดเนี่ย asset ลงก่อนนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เฟดเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือยุติ QT หรือว่ามีการประกาศนโยบายต่างๆเนี่ย asset ถึงจะเริ่มปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ มันอาจจะเจอในจังหวะก็คือขึ้นก่อนนะครับแล้วก็อาจจะลงยาวเลยนะครับแล้วก็จะกลับขึ้นมาเป็น new high นะครับมันจะเป็นอารมณ์แบบ feeling เนี่ยขึ้นนิดหน่อยนะครับในเรื่องของ expectation นะครับ expect นะครับ อันเนี้ย actual ออกมานะครับ มันจะลงมาปรับฐานสักระยะหนึ่งเลยอาจจะ 2-3 เดือนคนอาจจะกลัวแบบตลาดหุ้นลงแรงเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันจะมีนโยบายของเฟดมาช่วยหนุนตลาดนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยมันจะทำให้สินทรัพย์ทุกตลาดเนี่ยขึ้นเป็น new high อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งเราก็บอกแล้วตรงๆว่าตอนนี้ถ้าถามว่าระยะสั้นทำไง เราก็อาจจะเทขายไปบางส่วน ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะออกสั้นไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเก็บตอนที่สภาพคล่องมันขาดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นในจาก Fed Watch เลยนะครับ ถึงแม้ว่า PCE ออกมาต่ำนะครับ แต่ที่ผมบอกไปว่าในเรื่องของการบริโภคต่างๆเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลดลงเนี่ย มันจะมีผลพวง ต่อการจ้างงานแน่นอนนะครับ ซึ่งมันกำลังจะสะท้อนกลับมาในอีกไม่กี่เดือน ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับ น่าจะมีการออกปรับตัวแย่ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าในนโยบายของเฟดเดือนนี้เองเนี่ยนะครับ มีนาคมเนี่ยก็ยังเป็น 97% เนาะนะครับ ที่คงอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่ากว่าที่ unemployment rate จะปรับขึ้นไปเนี่ย ผมมองว่าน่าจะประมาณไตรมาส 3นะครับ น่าจะไปเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสแรกนะครับ ที่ เฟด จะยุตินะครับ เฟดยุติ QT นั่นเองนะครับ และอาจจะมีนโยบายในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยออกมาในช่วงเดือน 7 นะครับ ว่าเขาจะปรับลดในเดือนไหนนั่นเองนะครับ แล้วอาจจะออกดอทพอตออกมาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสในช่วงกลางๆอยู่นะครับ สั้นขึ้นกลางลงนะครับ ภาพยาวยังไปต่อ และมีโอกาสไปนิวไฮอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ เรามาดูในเรื่องของภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากันแหละนะครับ ว่าเป็นอย่างไรอ้างอิงกับทองแหละนะครับ เรามาดูในเรื่องของเศรษฐกิจโลกกันบ้างในเรื่องของสงครามระหว่างประเทศนะครับ ล่าสุดเนี่ยปูตินประกาศเตือนในเรื่องของนาโต้นะครับ ว่าการที่เกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ยไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าทางนาโต้ยังเข้ามา ลุกรานยูเครนหรือว่าช่วยเหลือยูเครนอยู่เนี่ยนะครับ เข้ามาช่วยเหลือนะไม่ใช่ลุกรานช่วยเหลือยูเครนอยู่เนี่ยนะครับ ทางรัสเซียอาจจะต้องปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็เป็นได้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาเนี่ยผมว่าสงครามจบเร็วแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การฆ่าอย่างเดียวนะ มันเป็นการทำลายล้างแบบไม่สามารถใช้พื้นที่ดินตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะมันเกิดรังสีแกมมาและรังสีต่างๆที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้เป็นแบบ 3-40 ปีอะนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเกิดหรอกนะครับ เขาน่าจะเป็นการขู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำไมปูตินถึงต้องขู่เนี่ยนะครับ เพราะว่าทางเอ็มมานูเอลมาคองเนี่ยนะครับ ผู้นำของฝรั่งเศสนะครับ ได้ออกมายื่นต่อชาติพันธมิตรเนี่ยนะครับ ให้ส่ง troops หรือว่าทหารเองเนี่ยนะครับ เข้าไปสู่ ยูเครนนั่นเองนะครับ ซึ่งชาติพันธมิตรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีการส่งเข้าไปจริงนะครับ แต่ว่าเนี้ยปูตินก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าออกมาเตือนก่อนเลยนะครับ เพราะว่า คือต้องเข้าใจว่าสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมันผ่านเวลามานานมากแล้วมันเกิดการสูญเสียทรัพยากรสูงมากแล้วนะครับทางยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอลงเรื่อยๆด้วยจากเศรษฐกิจของตัวเขาเองและเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ในประชาชนเขาเองเนี่ยก็ประท้วงหลายหลายชาตินะประท้วงในเรื่องของการยุติสงครามยูเครนรัสเซียด้วยนะครับอ่ะ ก็ยังให้เห็นถึงภาพการเมืองระหว่างประเทศที่ยังร้อนแรงอยู่นะครับยังไม่ได้รวมถึงสงครามหรือว่า การเมืองระหว่างประเทศในเรื่องของไต้หวันจีนอีกนะครับซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นจุดร้อนแรงในช่วงปีหน้าด้วยนะครับเรื่องของราคาทองคำอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในช่วงจุดระยะกลางเนี่ยผมว่าทองมีโอกาสพุ่งต่อได้นะครับในเรื่องของตัวเลขวันพรุ่งนี้ ISM PMI ไปที่ 2,050 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแนวต้านสำคัญแล้วคิดว่าแนวต้านนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญที่ไม่น่าผ่านได้นะเพราะว่าจะไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่ดูน่าจะร้อนแรงพาผ่านไปแล้วนะครับและหลังจากนี้เองเนี่ยผมว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอยู่ไซด์เวย์อย่างนี้ก็ได้นะไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าที่นะครับภาพรวมที่ผมบอกว่าคำว่า actual เนี่ยมันออกมาจริงเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงต่อนะครับแล้วก็ไปเก็บของอีกทีหนึ่งข้างล่างกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงระยะสั้นผมจะให้เล่นยังไงผมก็เล่นง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เกาะ trend sideway up ไปละนะครับมันยก low ยก low ยก low ในภาพสั้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยแน่นอนกรอบมันก็ต้องแคบลง เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกาะเทรนไปจริงๆเนี่ยมันก็ยังวิ่งไปได้อยู่นะครับ แต่ถามว่าแนวต้าน 2050 เนี่ยมันเป็นแนวต้านสำคัญไหม 2050 55 ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันผ่านเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่า big event ตรงเนี้ยนะครับมันต้องมี big event ที่คุณจะพุ่งผ่านได้ นะครับถ้ามันไม่มี big event เนี่ยผมว่ายากที่จะผ่านในจุดนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเองผมว่าถ้าเกิดคนที่ขึ้นไป 2050 ขายได้ไหมขายได้ในระยะสั้นดีเลยด้วยนะครับแล้วภาพระยะสั้นเองเนี่ยอาจจะต้องรอให้ทองคำเนี่ยลงมาปรับฐานอีกรอบหนึ่งนะครับเราค่อยเข้าไปรับอาจจะ 2025 2020 เหรียญตรงนี้เนี่ยโอเคดีเลยนะครับแล้วก็รอเนี่ย sideway ตรงเนี้ยนะครับคิดว่าน่าจะได้เก็บสั้นกันไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับจนกว่าที่ผมบอกว่าระยะกลางเกิดขึ้นนะครับแล้วมันหลุดแนวรับเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อย cut loss แล้วก็ไปเก็บของข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยในภาพยาวเองเนี่ยแน่นอน ว่าทองคำมันมีโมเมนตัมในเชิงบวกเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยมันยิ่งปรับตัวลงมาเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราดูกรอบทองคำใน time frame day นะครับมันไม่หลุด ในกรอบนี้ไปเลยนะเพราะฉะนั้นเราเล่น sideway ในกรอบนี้เนี่ยผมว่ายังเก็บกินได้อีกยาวๆนะครับในช่วงบริเวณ 1,960 ถึงประมาณ 2,050 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ100 เหรียญตรงนี้เนี่ยถ้ายังเคลื่อนตัวในกรอบนี้นะผมว่ายัง เก็บ sideway ได้ยาวๆแล้วในภาพยาวเองเนี่ยผมว่าทองคำมีโอกาสหลุด 2,000 เหรียญเนี่ยสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าจะมาซื้อตรงนี้เต็มนัดเต็มเหนียวไหม ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าในตอนที่เศรษฐกิจมันเกิด ความสูญเสียจริงๆ หรือว่าแย่จริงๆเนี่ยทองคำจะปรับตัวลงเป็นสินทรัพย์แรกๆด้วยเช่นกันนะครับ โอเค วันนี้เราก็พอ get แล้วใช่ไหมว่าทำไมทองคำเนี่ยถึงปรับตัวขึ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มันหลักๆเนี่ยมันมาจาก PCE นะครับที่ตลาดเนี่ยต่างคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอความคาดหวังที่เศรษฐกิจโลกมันถดถอยเนี่ยแน่นอนมันเป็นอานิสงส์เชิงบวกนะครับ เพราะว่าเป็นความกังวลของคนกังวลนักลงทุนเพื่อมาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือว่ากระแสเงินเนี่ยมันไหลเข้าสู่สินทรัพย์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนต่างอยากเก็บเงินไว้กับตัวเองนะครับและถึงตอนนั้นเนี่ยเมื่อธุรกิจกิจการเนี่ยมันมีคำว่า margin มันมีคำว่าสินทรัพย์ค้ำประกันนะครับมันไม่ได้ทุกบริษัทที่มันจะใช้เงิน capital นะครับมันต้องใช้ leverage หรือว่าอัตราการกู้ยืมนะครับซึ่งเมื่ออะไรอัตราการกู้ยืมเนี่ยมันปรับตัวลงนะครับแล้วมันต้องมีการกู้หรือว่าต้องใช้สินทรัพย์ค้ำประกันที่มันใช้ตัวinitial margin เนี่ยปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับคือเอาง่ายๆคือมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ เมื่อตลาดมัน มีความเสี่ยงในการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะครับตัว initial margin เนี่ยมันจะต้องปรับตัวสูงขึ้นตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยมันจะเป็นในส่วนหนึ่งที่ทำให้นะบริษัทกิจการต่างๆเนี่ยต่างต้องสำรองเงินทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และทองคำณตอนนั้นเองเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะปรับตัวลงก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยเมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเฟดเริ่มปรับนโยบายเนี่ยแน่นอนนะครับกระแสเงินมันเริ่มคลายกังวลนะครับทางกลุ่มแบงก์ทางกลุ่มอะไรที่มีการทำค้ำประกันสินทรัพย์เนี่ยนะครับก็จะเริ่มปรับไอ้ตัว initial margin เนี่ยกลับมาที่เดิม กระแสเงินมันก็จะวิ่งกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่มุมมองของตัว margin อย่างเดียว มันมีอีกหลาย ๆ มุมมองที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะครับแต่ให้จะให้พูดถึงว่าในภาพสั้นกลางยาวเนี่ยมันเป็นอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ ก็นักลงทุนน่าจะได้สาระเกร็ดความรู้ดีๆ จากคลิปนี้ไปเนาะนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ผมและทีมงานทุกคนด้วยครับ วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในช่วงสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย